ก็ตื่นเต้นยังตื่นเต้นอยู่เลยนะคะ จริงๆก็เชื่อว่าทั้งคู่นะคะสมมงทั้งคู่เนาะเพราะว่าวันนี้มันไม่ใช่มีแค่การตัดสินบนเวทีอย่างเดียวนะคะ
ครับผม
เราเก็บตัวกันมาตลอดระยะเวลา 5 วันเนี่ยเราเห็นหลาย ๆ อย่างนะคะของpotential ของทั้งสองคน ไม่ว่าจะเป็น beauty body brain business ที่เขามีครบทั้งคู่ แล้วก็รอบห้องดำเนี่ยที่มีการไลฟ์ออกไปอ่ะก็เชื่อว่าทุกคนมีโอกาสได้เห็นทัศนคติของน้องทั้งสองคนว่าสมมงแล้วจริงๆนะคะคือถ้าสังเกตว่าจากการที่เชื่อเป็น PD ทั้ง2ปีเนี่ยที่จะเลือกคนคือความโชคดีคือเรามี2มงกุฎดังนั้นเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเลือกลุคที่มันซ้ำกันนะคะอย่างปีที่แล้วเนี่ยเราก็จะเลือก
อือฮึ
ยูยี่ที่แบบเป็นสาย performance เลยสวยมาเลยอะไรเงี้ยแต่ชะเอมเขาก็จะไปเรื่องของ speech ไปเลยนะคะวันนี้สิ่งที่เห็นชัดเจนคือพิงค์กับพราด้ามี character ที่ไปกันคนละทางเด่นกันคนละแบบนะคะแล้วก็ไม่มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเปรียบเทียบกันไม่ได้เลยว่าใครดีกว่าใครนะคะอย่างพริ้งเนี่ยเขาจะไปสายแบบเมื่อสักครู่ก็เห็นเนาะว่าสปอนก็คือรักมากอะไรประมาณเนี้ยนะคะสปอนก็จะเลือกเขาแต่พราด้าเนี่ยบนเวทีคือไม่มีใครเอาเขาเอาลงไม่มีใครเอาเขาลงได้เลยนะคะคือแค่เดินออกมาแบบแค่ยืนอย่างเงี้ยนะคะ นั่นแหละมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเป็นความโชคดีของเราอีกปีหนึ่ง
อือฮึ
ที่ได้ลูกสาวนะคะที่ดีทั้งสองคนก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้เรานะคะลำพูนลำปางด้วยค่ะ
ก็รู้สึกดีใจที่เลือกที่นี่บอกก่อนเลยค่ะว่าที่ตัดสินใจมาลงที่ลำพูนเนี่ยเพราะรู้สึกว่าการทำงานของแม่ชีกับปาเจนี่คือดีจริงๆ
อือฮึ
การที่เราจะเลือกจังหวัดลงเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะสุ่มไปที่ไหนก็ได้แต่เราต้องดู background ต้องดูการทำงานต้องดูทุกอย่างนะคะซึ่งวันนี้ก็ทำให้ทุกคนเห็นแล้วว่าเลือกไม่ผิดที่จริงๆ
เพราะหลายคนก็มองว่าหนึ่งเราก็เป็นคนอยู่ในวงการบันเทิงมา เราจะมีอะไรมาพัฒนาแบบทางลำพูนบ้าง
ก็อย่างแรกเลยนะคะหลังจากวันพรุ่งนี้ไปก็คืองานเข้ารัวๆเลยค่ะก็ลูกค้าที่รับงานไว้นะคะก็พรุ่งนี้ก็เริ่มทำงานแล้วค่ะแล้วก็ จากนี้ไปพิงก็จะพยายามหางานให้ได้เข้ากองให้ได้มากที่สุดเลยค่ะเพราะพิงรู้สึกว่าการที่เราได้รับตำแหน่งแล้วเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำกลับมาให้กองคือสร้างชื่อเสียงให้กองสร้างชื่อเสียงให้จังหวัดแล้วงานต้องเข้ามาให้ได้เยอะที่สุดเลยค่ะ
พี่ครับอยู่ในวงการแล้วเรามีสัญญาอะไรติด จากทางกองละครหรืออะไรไหมครับ
ตอนนี้ไม่มีสัญญาค่ะตอนนี้เคลียร์เรียบร้อยทุกอย่างค่ะแล้วก็ผู้ใหญ่ก็สนับสนุนเหมือนเดิมเลยค่ะเดี๋ยวเร็วๆนี้ก็กำลังจะมีซีรีส์ยูริด้วยค่ะฝากติดตามด้วยนะคะ
อะฮะ มงลงแล้วกลับมาเออ
ค่ะรอบที่ 3แล้วค่ะ ก็อย่างที่บอกค่ะก็ยังรู้สึกตื่นเต้นอยู่เหมือนครั้งแรกตลอดนะคะไม่ว่าจะผ่านมากี่เวทีหรือเข้ากองใหญ่มา2รอบแล้วก็ตามก็ยังรู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันค่ะแล้วก็อย่างที่บอกค่ะก็ดีใจมากที่ได้เป็นลูกสาวแม่ชีวัดเจแล้วก็พี่ตู้นะคะ
อะฮะ อะฮะ
PD มิสแกรนด์ลำพูนลำปางนะคะเพราะว่าเล็งเห็นถึงศักยภาพของ PD ทั้งคู่ตั้งแต่ตอนปีที่แล้วด้วยค่ะแล้วก็พอมีโอกาสได้ทำกิจกรรมแคมเปญแล้ว ทริปที่ได้ไปเวียดนามอะค่ะที่พาด้าได้ไปเวียดนามอะค่ะก็มีโอกาส ได้พูดคุย กับพี่ๆแล้วก็แม่ชีปาเจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่า เขาดูแลทุกคนเป็นครอบครัวจริงๆแล้วรู้สึกว่าคือถ้าเราได้เป็นลูกเขาเราก็จะเหมือนแบบ <laughs> มีครอบครัวเพิ่มจริงๆค่ะซึ่งแบบบรรยากาศอบอุ่นจริงๆแล้วเห็นบรรยากาศการทำงานทุกคนทุ่มเทกับการประกวดวันนี้มากๆกับการประกวดครั้งนี้ด้วยนะคะไม่ใช่แค่วันนี้นะคะตลอดเวลาที่ผ่านมานะคะทั้งพี่เอมพี่ยุยี่นะคะแม่ชี่ป้าเจพี่ตู้นะคะแล้วก็พี่ๆทีมงานเบื้องหลังอีกหลายคนเลยทุกคนนะคะทุ่มเทแรงกายแรงใจอดหลับอดนอนเพื่อให้งานวันนี้ออกมาดีที่สุดหนูก็เลยรู้สึกว่าหนูดีใจมากที่วันนี้หนู ได้เป็นตัวแทนมิสแกรนด์ลำพูนลำปางเนาะได้เป็นคนใหม่ที่จะเข้ามาทำหน้าที่
อืม
ตรงนี้อย่างภาคภูมิใจนะคะแล้วก็ได้มาร่วมงานกับพี่ๆทุกคนด้วยแล้วก็ได้เป็นลูกสาววันนี้
ส่วนตัวเรากดดันไหมเพราะว่าหลายคนก็ว่าเพ่งจับตามองอยู่แล้วว่าน่าจะมงใดมงหนึ่งของเวทีนี้
คือถามว่ากดดันไหมเหรอคะ มันเลยจุดคำว่ากดดันแล้วมากกว่าค่ะคือหนูไม่ได้มองว่าหนูต่อสู้กับใครละอันนี้คือหนูไฟท์กับตัวเองแล้วค่ะเพราะว่า
อือฮึ
ถามว่าใช่แหละค่ะคนให้หนูเป็นตัวเต็งมันเป็นอะไรที่หนูปฏิเสธไม่ได้แต่ว่ากับตัวหนูเองอะทุกครั้งที่หนูกลับมาประกวดมันคือการเริ่มต้นใหม่ตลอดเพราะว่าทำยังไงที่เราจะกลับมาแล้วเราจะไม่เหมือนเดิมเพราะถ้าเราเหมือนเดิมมันก็คงจะยากที่เราจะสู้คนรุ่นใหม่ได้กับหรือน้องๆนางงามรุ่นใหม่เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่หนูกลับมาประกวดมันคือการ
อะฮะ
challenge ตัวเองทุกครั้งเลยมันก็ยากขึ้นไปเรื่อยๆๆๆยิ่งเป็นจังหวัดที่แบบ
จับตามองกดดัน
ใช่เป็นจังหวัดที่แบบว่า มี PD มีรางวัล PD รอง PD ยอดเยี่ยมนะคะมันก็
อื ม
ยอมไม่ได้อยู่แล้วนะคะก็รู้ว่าเขาเต็มที่เราก็ต้องเต็มที่เหมือนกัน
ขนาดเพิ่งได้มงลงนะคนก็จับตามองว่าสองคนนี้น่าก็จะหนึ่งเป็นควีนภาค
<laughs> ก็ไม่รู้อะค่ะแฮชแท็กต้องมาแล้วนะคะมงเหนือมาแน่
เรารู้สึก เออ
แน่เลย
นี่
ค่ะ
แล้วพิงค์ล่ะรู้สึกยังไงเพราะว่าคนก็จะจับตามองเราว่า น่าจะอยู่ใน ควีนภาค
เอาจริงๆคือถามว่ากดดันไหมมันก็กดดันแต่คือเราก็ไม่ได้เอาเราไปเปรียบเทียบกับใครสิ่งที่พิงยึดคือยึดตัวเองเป็นหลักค่ะความเป็นตัวเองนี่แหละจะทำให้ทุกคนเนี่ยรักเราซึ่งสิ่งที่เราต้องเพิ่ม
อือฮึ
performance การขายของอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องของเกมในการประกวดเพราะฉะนั้นการเป็นตัวเองเนี่ยแหละค่ะคือสิ่งที่ดีที่สุด
อือฮึ
ใช่
สุดท้ายให้ฝากขอบคุณแฟนๆหน่อย
ก็ ฝากขอบคุณแฟนๆทุกคนเลยนะคะพี่ๆด้อมทุกคนที่เดินทางมาไกลมากวันนี้คือแบบ รู้สึกดีใจมากๆเลยที่เราทำสำเร็จแล้วก็ฝากให้ทุกคนติดตามมิสแกรนด์ลำพูนลำปางด้วยนะคะ
ฝั่งนี้บ้างค่ะ
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะมิสแกรนด์ลำปางนะคะพราด้าทันสิตาดิลกอนามสกุลนะคะก็อยากจะบอกเลยว่าปีนี้มิสแกรนด์ลำพูนลำปางก็ไม่ธรรมดาอีกครั้งหนึ่งนะคะจะเป็นยังไงก็ต้องติดตามเลยแต่ว่าขอจองตำแหน่งควีนภาคเหนือแล้วกันนะคะพูดไว้ตรงนี้เลยนะคะเพราะ
อ่า
ว่าก็ พราด้าเชื่อว่าศักยภาพที่พราด้ามีอยู่ในตัวของพราด้าเองอะถ้าได้บวกกับสิ่งที่ทางทีมทางครอบครัวนี้มีอะ มันจะทำให้พราด้าแบบทะยานไปได้ไกลมากในวงการบันเทิงหรือวงการนางงามหรือวงการธุรกิจ
อือฮึ
คือมองเห็นภาพนั้นเลยค่ะเลยรู้สึกว่าดีใจมากตอนที่ได้รับตำแหน่งนี้
คุณแม่รู้สึกยังไงที่ลูกๆแบบให้คำมั่นสัญญากับเราไว้
ก็คือจริงๆ เรามีโอกาสได้สัมผัสน้องตลอด 5 วันที่ผ่านมานะคะ เราก็เห็นแล้วว่าเราจะทำงานร่วมกับใครได้นะคะ คือการที่เราจะเลือกคนมงมาทำงานด้วยกัน 1 ปีอะเรามีประสบการณ์จากปีที่แล้วแล้วเนาะเราก็เลือกคนที่เรารู้สึกว่าเขา พร้อมจะทำงานต่อกับเรา แล้วก็มีเป้าหมายเดียวกัน เพราะว่าวันนี้การที่ชิมมาถือลิขสิทธิ์อะค่ะเรานอกจากจะมาทำเพื่อบ้านเกิดแล้วเราชอบการดูนางงามมาก ดังนั้นปีนี้ขอประกาศตรงนี้เลยแล้วกันนะคะว่าเป้าหมายของมิสแกรนด์ลำพูนลำปางคือเราต้องการมงมิสแกรนด์ไทยแลนด์นะคะ เท่านั้นค่ะ
ใช่